โห เยอะโอ้ยพี่มันมีดอกข้างในอีก
อืมอืม
เขาบอกทานสดได้เป็นไงคะ
กินแต่มันมัน
มันแหละ
ใครจะแตกคะเอาเท้ามาตีแบบนี้เลย รู้แล้วนะคะว่า ทำไมเห็ดถึงแพงนะคะ โอ้
วันนี้เราออกเดินทางแต่เช้านะคะ ระยะทาง 50 กิโลเมตรนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บเห็ดครั้งแรกนะคะ ในป่าฝรั่งเศสนะคะ
นี้เรามากันแต่เช้านะคะ
เออขั้นสุดท้าย
สภาพทาง ป่าก็จะกว้างมากเลยนะคะ
แต่นี่อร่อยมากเลยตัวนี้
เราเจอเห็ด
ครับ
ระโงกแล้วนะคะ
ราคา50 ยูโรตัวนี้
เขาบอกว่า50 ยูโรต่อกิโล
ไอเดียมันออก
อืม
ตลอดเห็นไหมตัวนี้นะมันจะโงกบ้านเรา
นี่นะคะ
ตัดเอาตีนมันนะน้อง
อืม
ตัวนี้กินนี่อร่อยมากได้แล้วใช่ไหม
อืม
เห็นไหม
นี่ค่ะ
ได้มันแล้วได้โคนมันแล้วดีมากเห็นไหม
อืม
ตัวนี้สวยตัวนี้แพงนะ
จริง
ฮะ
อร่อยด้วยตัวนี้ กิน
นี่นะคะ
พี่โตว่ากิน
ที่เขาบอกว่ากิโลละ50 ยูโรนะคะก็ประมาณพันเกือบ
50 60 นะโตเนาะ
2,000 นะคะ เราจะกลับไป โอ้เจอเห็ดระโงกสวยมากๆนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โอ้ดอกนี้สวยมากเลยนะคะ เห็ดระโงกนี้ถ้าเขาเกิดเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ โอ้นี่นะคะ ระโงก เฮ้ย
นี่ก็คือลูก
โอ้งามมากเลย
มีลูกนี้
โอ๊กที่คุ้นตานะคะ เราจะเห็นเจ้ากระรอกน้อยนะ ชอบกินในการ์ตูนนะคะ
อืม
โอ้ยพี่มันมีดอกข้างในอีก
มีสองนะ
แน่แล้วมันจะออกมา
ใช่
อืม
นี่มันมีดอกข้างล่างอีกดอกนึงนะคะ นี่ค่ะ
สวยนะออกมาสวย
แค่เงี้ย เงี้ย
นี่กับพี่โตมั้ง โตไม่มีอะไรอยู่นี่ ได้
โอ้นี่ไงคะ
สวยใช่ไหม
โอ้มีดอกน้อยด้วยเห็นไหม
อืม
อ๋อ
ที่จะแฟนคนนี้
โอ้แปลว่ามันต้องมีอีกใช่ไหม
กำลังออก
ใครเหยียบแตกคะเอาเท้ามาตีเดี๋ยวนี้เลย
สงสัยพี่ไม่ใช่พี่ก็ไอพี่โตเลยเนี่ยไม่เห็นเห็นไหม
โอ้โถเสียดายแล้ว
ใครคะ
โอ้ยสวยเนาะ
พี่ต้องพี่จะ
มันสวย
ชิมเหรอ
เฮ้ยตัวนี้กินดิบได้ดิ
ฮะ
คุณดู
นี่นะคะ
เนี่ย
อันนี้คือเห็ดระโงกนะคะนี่พี่เขาหั่นเป็น
เว้ย
ชิ้นๆแบบสดๆ
กินนะ
อืม
เขาบอกทานสดได้เป็นไงคะ
กินแต่มันมัน
มันเนี่ย
แต่บ้านเอาตัวสวยๆไปซอยกินดิ
อร่อย
อร่อยนะ
ตัวเล็กๆใส่น้ำมัน
เห็นไหม
กินเลยพี่
กินไหม
หนูไม่ค่อยกินหนูเช็ค
เอาไปบ้านไปล้างกินดีๆก็ได้ใส่น้ำมันใส่
เนี่ย ชิมกัน ตัดเลยดิ
น้ำมันแล้วก็ใส่
หนูถ่าย
เกลือใส่
อืม
แจ็คซินได้อร่อยมาก
อืม
เจออีกแล้วนะคะจะอยู่ใน ใกล้ๆกันหมดเลยนะ เขาบอกว่าตรงขาเนี่ยอร่อยมากค่ะ ตรงขา จะอร่อย
นะหนูดูดิ
มอส
ในป่าก็จะมีเห็ดอยู่
เออ
เนี่ยเราเจอแล้วนะคะ
หลายชนิดนะคะ ก็จะมีเห็ดผึ้งนะคะ
หน้าบ้านเรามี
แล้วก็
นี่นะคะ
เยอะเลยนะ
จะมีตัวเหมือนตัวทากนะคะเขาเรียกว่าตัวลิมัสค่ะ
มันจะมากินเห็ดอันนี้นะคะ
มากินเห็ดด้วยนะคะ
ฮะ
ลีมัส
นี่เหรอจัง
ตัวลีมัส
เดี๋ยวไป
เยียบเลย
ดูตัวลีมัส โอ้เยอะเลยนะคะ
หนูไม่กลัววะ
เขามากินหนูไม่กลัวค่ะ เขามากินเห็ดนะนี้
เอาไปต้มมันให้
พี่เขาบอกว่า มันคล้ายกันแต่มัน
ไม่
ทานไม่ได้นะคะ
ได้
คือเห็ดพิษค่ะ มันคือเห็ดอะไรคะ
กินไม่ได้แต่นี่คือเบื่อ
อ๋อมันเป็นยาเอ้ยเป็นเห็ดพิษนะคะกินไม่ได้
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ต้นสวยๆอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเห็ดพิษเหมือนกันนะคะ มีอยู่เยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น การเข้าป่าไปเก็บเห็ดนะคะ ก็จะต้องดูดีๆด้วยนะคะ
ชื่อมันออกจะยาวนะคะ
ในป่านี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะมีทั้งเห็ดแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลูกเกาลัดนะคะ
นี่ ผู้ น้ำตาล
จะหล่นเต็มป่าเลยนะคะ สามารถเก็บไปทานที่บ้านได้นะคะ
ครับ
รู้แล้วนะคะว่า ทำไมเห็ดถึงแพงนะคะ โอ้
แล้ว ตัดออกมันอันเด
ถ้าขามันเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ต้องกีกมันคันมันสีอันนี้เปลี่ยนมันไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม
จะเป็นสีเขียวๆนี่คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไว้ เห็ดต้องกินขาวคันออกสีเด้คันออกสีกินไม่ได้
อ๋อ นี่เป็น มีพิษนะคะ
ไว้ อื้อหือ
โห เยอะอยู่นะคะ นี่
คุ้มมาก โอ้ โหน้ำหมดแล้ว
นี่ดกเลยนะคะ
ขอดูเป็นขวัญตาเนาะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะ วันนี้ได้มาเก็บเห็ดนะคะ เป็นการเก็บเห็ดครั้งแรกเลยนะคะ สนุกมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะคะ
หมดแล้ว
ในป่านี่จะแบบว่าอากาศดีมากเลยนะคะ เดินแบบว่า เพลินๆเลยนะคะ วันนี้ก็7องศานะคะ เดินก็ไม่ร้อนนะคะ
มันร้อนไง ไหนวะ
นู่นนะข้างหน้าน่ะ เดินตรงไป
โอ้เห็นแล้วสวยจัง
นี่เขาเรียกว่าต้นอู้นะคะ
จากที่
ต้นอู้นะคะ เป็นต้นไม้ป่าที่มีผลสีแดงสวยมากๆค่ะ พบได้ในป่าทั่วไปเลยนะคะ
ข้างหลังมันจะไปยัง
ที่คนฝรั่งเขาไปทำพวงคริสต์มาสใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
ที่พวงกลมๆเนี่ยค่ะ แดง กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ